กุนขแมร์กุนขแมร์
ซูเปอร์ กุมขแมร์แล้ว
กุนขแมร์อันนั้นบินมาแล้วเหรอ
เฮ้ยใครมีผ่านเมื่อกี้
มันหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เหรอช่วยเหลือกันอย่างดีเสมอ
Don't give up. This is our fight to win.
เอ้ยไหนอะกุนขแมร์อยู่ไหน มัน
เดี๋ยวชนะตา
แม่งเคลียร์มันเออแหละ
แล้ว
Just makes the comeback all the more exciting.
มันแล้วโดนเคลมแน่นอนไอสัตว์ประเทศเพื่อนบ้านกู
Perk you up.
เฮ้ย
You're blossoming.
นี่ไงใช่ไหม skill ที่บอกปลาดอกบัวไปเลย
เออมาหรอ ชาร์จได้ ผมว่าจะแรงตามชาร์จ
กูรู้สึกว่าเอ้ยเฮ้ยดึงได้ด้วยโอ้ดึงจากการตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันรู้สึก กันตกได้
แต่กูไม่รู้สึกถึงความเป็นไทยเท่าไหร่เท่านะแต่พูดตรงๆนะแต่ก็เท่ดี
กดตีนด้วยไอ้เหี้ย
อันนั้น ulti หรือเปล่าวะไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
ไม่รู้อ่ะ
คุณแล้ว เฮ้ย
กูว่าถ้าดึงมันออกมา
เฮ้ยทานโทษเฮ้ยมันพูดไทยมันพูดไทยทานโทษทานโทษ
ขอโทษ ขอโทษ
เออ
ไอ้มันพูดตายอยู่
มันพูดไทยมันพูดไทยมันพูดว่าทานโทษ ไม่ใช่ภาษาแบบเขมรกุนขแมร์ไหม
เออ
กัมพูชาไม่ใช่กัมพูชาใช่ไหม ชีวิตไร้พันธะ
เนี่ยตีป่ะ
มี อันนี้ ulti ที่ ulti แม่งอลังการดีว่ะกันมันเป็นที่หลบกระสุนได้ไหมแบบเนียนเป็นหลบได้ไหม แต่มันฮิวแต่มันจะฮิว
แต่มันฮิวแบบ เออฮิวดูแก้แบบเราตาแก้อะไรพวกแบบสกิลหมูนะฮิว
ใช่ หมดแล้ว
Spend every moment growing into who you truly are.
มันก็ ทรงพาวเจ้าเสน่ห์แท้ แล้วทานโทษคำเดียวเลยวะ
ขอโทษ
ถ้าดึง
มัน
คือมัน
ถ้าดึง
อาจจะมีคำ
มีอีกวะ
เรามาแกล้งเพื่อนได้เลย
อื่นก็ได้
เออมันแกล้งเพื่อนได้นะน่าสนุกเป็นบ้าเลย ไหนมันพูดทานโทษ
เออ
เหมือนอยู่นะ แต่มันพูดตอนไหนวะ
เออเมื่อกี้แหละอันเมื่อกี้หลังจากหัวเราะเสร็จอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
<laughs> ประเทศไทยเนาะ ทานโทษ